ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับทีนี้เป็นวันหยุดงานนะครับ ก็พอดีมา ผ่านมาทะเลนะครับ เราก็หาร้านอร่อยริมทะเลทานกันนะครับพอดีมี ได้ยินว่าแถวนี้มีร้านอาหารอร่อยๆ เป็นร้านอาหารตามสั่งริมทะเลนะครับ ราคาประหยัดนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 50 บาทนะครับเป็นข้าวตามสั่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอาหารมี ให้เลือกเยอะเป็นอาหารสดๆริมทะเลเลยนะครับวิวสวยมากเลยนะครับ นะแล้ว ก็ขับรถเข้ามาจากปากซอยไม่ไกลนะครับจะอยู่ซอยนาจอมเทียน8นะครับ เป็นร้านป้ารุณนะครับป้ารุณอาหารตามสั่งนะครับขับรถจนเข้ามาจนสุดซอยครับจะมีที่จอดรถ สุดตรงสุดซอยริมทะเลนะครับ ขับไปเลยไม่ได้แล้วครับเป็นทางตันละ ฮะที่หน้าร้านจะมีรถเยอะจอดไม่ได้ก็คือต้องเข้ามาจอดด้านในแล้วค่อยเดินย้อนกลับไปที่ร้านอีกทีนึงนะครับ เป็นร้านป้ารุณนะครับ ร้านนี้ก็รู้สึกว่าจะเปิดมานานหลายปีนะครับ ประมาณ 30 กว่าปีได้มั้งครับ เมื่อเข้ามาก็จะไปเจอนี่ฮะเราต้องมาสั่ง เมนูเอาเมนูมาสั่งอาหารไว้ก่อนเลยนะครับเพราะโต๊ะเต็มนะครับ สั่งไว้รอเลย พอถ้าโต๊ะว่างปั๊บทางร้านเขาก็จะเรียกไปนั่ง แล้วก็ทานได้เลยนะครับ พอมาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ผมมาบ่ายๆบ่ายพอดีครับ ร้านก็ลูกค้าก็เต็มร้านเลย
ฉันเองเพราะว่าอาหารมาทำผิดไป ไข่เจียวกุ้ง100 245 2 4 6 7 707
ก็สั่งเมนูไปทั้งหมด4อย่างนะครับ ก็เราก็รอแล้วครับ หาที่รอเลยคราวนี้ ครับบรรยากาศภายในร้านก็คนนั่งเต็มโต๊ะหมดเลยนะครับ แล้วก็หาที่รอกันสักพักนะครับ แล้วก็เราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับ เราเข้ามาตอนนี้กำลังเคลียร์โต๊ะอยู่ เราก็มานั่งรอขั้นด้านในครับ ชมวิวไปพลางๆก่อนนะครับ วิวติดทะเลสวยเลยครับ นี่ร้านอาหารแบบบ้านๆชิวๆราคาประหยัดนะครับ แต่วิวนี่สุดยอดนะครับ ติดทะเลชิวๆเลยนะครับ บรรยากาศนั่งแบบ ชิวๆสบายๆนะครับ ครับแล้วก็อาหารก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปลาหมึกไข่เค็มนะครับประมาณนั้นครับ โหน่าทานมากเลยนะครับปลาหมึกสดๆใหญ่ๆนี่ปลากระพงนะครับ แล้วก็ ผัดชาทะเลนะครับรออาหารอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ หมึกสดๆเนื้อๆเน้นๆเลยนะครับ เขาจะตักนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นต้มยำทะเลนะครับโอ้โหน่าอร่อยมากเลยครับหมึกสดๆสำหรับราคาอาหารก็คือถ้าเป็นกับแบบนี้ก็มี200 300นะครับแล้วแต่ไปดูตามเมนูนะครับถ้าจะกินแบบ มาแบบคนสองคนอยากกินง่ายๆก็คือตามสั่งทะเลนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ50 บาทอิ่มเลยนะครับจุกๆอร่อยมากครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับแวะมาแถวนี้ก็ลองมาแวะมาชิมดูนะครับ อร่อยทุกเมนูครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ